กับสายอันนี้แล้วนะครับ เราจะมาลองเสียบกันว่าติดหรือเปล่านะครับ วะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ไม่ติด เอาแล้วไง แม่งเล่นงานกูแล้ว เป็นไรวะเนี่ย ไม่ติด เฮ้ย โอ้ นี่ ลืมกดตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ หลังจากกดสั่งได้นะครับ เก้าอี้ครับ นูปูครับ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเจออันดับอันอย่างแรกเลยครับ นี่ นี่คือ นี่คือที่เท้าแขนนะครับ นี่คือที่เท้าแขนนุ่ม เฮ้ยนุ่มอ่ะ ลองประกอบดูว่าประกอบยากหรือง่าย เอ้ย น้ำหนักได้นะ หนักอยู่ ได้ได้ได้อยู่นะ นี่ โอเค จะมาลองนั่ง เฮ้ย ปรับปรับได้ ไม่ใช่มันเล็กกว่า ปรับโชคดิโชคอยู่ไหน นี่นี่นะครับที่มารีวิวก็ ให้ดูนะครับราคามัน ห้าพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เลยต้องมารีวิวก่อนกลัวจะว่า ถ้าไม่รีวิวเดี๋ยวสินค้ามีปัญหา ไม่มีวิดีโอมาให้ดูคราวนี้เขาก็ไม่เชื่อเราว่าเรา ว่าเราแบบมีปัญหาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเลยรีวิวให้ดูนะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะเพื่อนสั่งจาก Lazada นะ นี่นะ นี่นะมีป้ายอยู่นะเลยถือว่าโอเค หาตามแบบว่า เซ็นทรัลหรือมอลอะไรเงี้ยไม่มี หายาก เพราะว่าเขาบอกว่าของไม่ส่งนะเพื่อน ก็เลยต้องไปสั่งใน Lazada เอาบัตรเสี่ยงดวง ก็ได้มานะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเสียบไฟดูนะมันมีไฟนะตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้มีไฟ เดี๋ยวจะมาเสียบไฟให้ดูว่าติดหรือเปล่า นะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะมา เสียบให้ดูเลย ไหนวะปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอยู่นี่นะนี่ ปลั๊กไฟนะ ยู เอส บี เดี๋ยวจะดูกันมา ไม่ถึง ปลั๊กไฟ ป้อง ป้องว่าไง เป็นไงเพื่อน ไฟติดแล้วนี่ขนาดเปิดไฟส่องสว่างนะ ก็ถือว่าโอเคเนี่ย ไฟสว่างมากอ่ะ นี่เป็นไง นี่ขนาดเปิดไฟสว่างนะ เฮ้ยไฟได้ เดี๋ยวให้ดูยาวๆเต็มเต็มเต็มตรงนี้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีนะ นี่นะ มีถึงข้างบนนี้ก็มี นี่ข้างบนนี้ก็มีนะถึงบนนี้เลย นี่ครับให้รีโมทเปลี่ยนไฟมาด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเปลี่ยนไฟกันเลย เปลี่ยนเป็นไฟสี เขียว ปัง เปลี่ยนยังอ๋อนี่ช้า อ๋อถ้าปีดนี่คือให้ช้าลง ช้าลงแบบเรื่อยๆ เพิ่มเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เป็นไง ปูดปาร์ต ปูดปาร์ต เดี๋ยวสีเดียวปั้ง สีเดียวเป็นไง ดีแล้วด้วย บุหรี่ได้ด้วยวะดีอ่ะ จริง ถึงกดออโต้อ่ะ โอ้แบบวิ่งวิ่งยังไม่สวย ชอบมันวิ่งอ่ะ เออเนี่ยชอบตอนเนี้ย เวลาเนี้ยชอบ เหมือนเติมอะไรสักอย่างหนึ่งให้เต็ม นี่เพื่อนเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่ประกอบประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ผมเป็นไง
แล้วเราก็เร่ง speed เอา
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ